หากองเข่าครับพี่น้องกองเข่าหนูเนาะหมาย นี่นะครับ นี่มากับ กับ อาจารย์บิ๊กนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม อ่าสวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งท่านผู้ชมนะครับกดแชร์ให้ในเด้อนะครับเมื่อนี้ มากองเข่าหนูครับเมื่อนี้เนาะ มากับอาจารย์บิ๊กนะครับนี่นี่ กองเข่าหนูครับผมติดตามเลยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับนี่นะครับกอง อ่ากองเข่าหนูนะครับ นี่ มันอากาศก็ดีครับ ข้างข้างเลยนี่ อาจารย์บิ๊ก เป็นผ้ามาเนาะ กดแชร์นะครับกดไลค์ให้เด้อนะครับผม อ่า ไม้กะแบบงามนะครับนี่ ไม้กับแบบงามเนาะอ่า กดแชร์ไปให้แน่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ นะครับผู้เบิง ติดตาม กดติดตามกดหัวใจให้นะครับ กดไลค์กดแชร์นี่อาจารย์บิ๊กเพิ่น พามากองเขาหนูเนาะแรงติดตามครับ โอ้ยทางแปลนเพิ่นเลยนะครับ นี่ ของแท้ แรงนี่มากองเขาหนู สวัสดีครับสวัสดีนะครับอ่า สวัสดีสาม ท่านผู้ชมนะครับ พบกับน้าบี สายลุยครับมื้อนี้วันหยุดเนาะวันศุกร์ ที่สาม มกราคมครับ หกสิบแปดเนาะ นี่มันวันเด็ดสุดประทานปะบุ้ย
เอาแบบเอาแบบปากคู่เลย
เนี่ย เบิ้งครับเบิ้งหุ่นอ่ะ
ปากคู่มันมากินเดี๋ยวนี้ซื้อนี่เหรอ
อาดโถ หุ่น เดี๋ยวพวกมือแรงเนี่ยมานั่งเฝ้ารถเอาเบียร์มาดิสักลังหนึ่งนั่งเฝ้านะครับนี่ หู้นี่ บุ้ย กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้าบี สายลุยเนาะ อ่า ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เขามาเบิ่งเนาะ บุ้ยหูแหงจังครับนี่ เบิ่งขี่ควายมันรด คุณได้ ปาดโถ
นี่อ้อยมันกินไม่ซื้อครับนี่
คุณได้เอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็นิ่งๆเนาะ ลมเอื้อยๆจักหน่อยนะครับ นี่ มากับอาจารย์เพิ่น โอ้ทางแบบ ทางดีครับคุณตา อืม เป็นจังไดน้อนะครับฝาก พูดคุยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพูดคุยกันได้นะครับ นี่อีกหม่องหนึ่งเนาะ โอ้ย คักขนาดเด้อหมู่แรงนี่ ถ้าบ่ได้ก็สิเมาน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศนะครับโอ้ยมีนก มีนกบินนะครับมีข้างทางเนาะ รถกำลังแล่นนะครับ อ่า นี่ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้นี่เด้อนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับทั้ง สิบเอ็ดท่านนะครับ นี่ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งนะครับมาเบิ่งนำกันอยู่นำกันไป สักคราวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นตีนน้ำนะครับนี่ นี่เป็นน้ำเป็นหนองเนาะนี่ มีเรือจอดพร้อมนะครับนี่อ่า ไปจากตกปลานะครับ มีปลากระสูบมีปลาโดนะครับโอ้หลายอย่างหลายอย่างปลาเนาะ หนูก็หลายนะครับ ทักเข้ามาสอบถามหน่อยเด้อเดี๋ยวดิพา มาหาตกปลาใครอยากมานะครับ อ่า ตรงนี้ล่ะหมดแรงนี่ มันตรงนี้ตัวละให้เบิ่ง นี่ กองหลายจำได้ว่าล่ะ นี่นะครับกองเขาเนาะรอลุ้นกันหมดแรงครับ ลุ้นกันเบิ่งหมดแรงว่าสิเป็น แบบใด นี่ มากับระดับมือโปรนะครับ ยิ่งจนโปร ขึ้นยางจนมือโปร ขอบคุณนะครับที่ยังเบิ่ง อยู่น้ำกันนะครับ บรรยากาศข้างน้ำเป็นหนองเนาะ โอ้ตายตายตายไม่มันมีน้ำตัวนี้ ปลาตัว โอ้ย ตกกันแท้หน้าครับมึงหันนี่ สอบถามทักมาคุยกันได้นะครับผม โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่กดไลค์ให้นะครับนี่ เหมือนแรงกับมารอลุ้นกันครับว่า สิเป็นจังได บ่ได้เอาหยังมาเลยนี่เขาเขาก็บ่ได้เอามานำเอาตายเอาดาบหน้าโลดนะครับ เนี่ย อ่า ตรงนี้โตละ อ้าวขอบคุณหลายๆครับสำหรับกดไลค์เนาะ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อนะครับ นี่โอ้หมดแรงยางเบิดคืนนะ อ่า หากองเข่าหนูครับผม หากองเข่าหนูเนาะมื้อนี้วันหยุดเนาะครับหากองเข่าหนูไต้หนูว่าซั่นเนาะ ถ้าเป็น ภาษากลางก็จะบอกว่าเอาข้าวเนี่ยมากองนะครับทีนี้ก็ มาเข้าเอาเขามาล่อหนูเนาะ ที่พอตกกลางคืนมาเขาก็มา หาเบิ่งหนูน้ำกองเข่านี่ นะครับ รอลุ้นกันครับว่า มื้อแลงเราสิ ได้โตบ่เนาะ มีโตให้เห็นบ่อ่า ข้างทางบ่เป็นตามีเด้ ไอ้ย่างเลาะเบิ่งแล้วบ่มีให้ข้างทาง แม่นแห้งแห้งเบิดเลย
งั้นเราก็ต้องรอกลับ
มันถึงบ่มีอีกแล้วแม่นบ่ อ่ะ ช่วงนี้ก็ เบิ่งไปเรื่อยนะครับในการ หา หาหนูเนาะ มันก็มีหลายวิธีนะครับใส่บ่วง เนาะใส่บ่วงหางบ่วง แล้วก็ สั้นตอกนะครับเอิ้นหนูแอ้วหนู นะครับให้หนูเอิ้นหนูออกมานะครับเนาะจับหนูบ้านที่นี่ อู้นกเป็ด นกเป็ดกาใหญ่ อ่ะเบิ่งนกเป็ดครับ อันนี้เป็นหนองน้ำเนาะ คุณดาโอ้ยนกเป็ดตัวใหญ่เนาะเป็ดอินเดีย นะครับป้าดตัว ขอโทษ นะ ในการ ในการหาหนูของทางอีสานเฮาก็มีอยู่หลายๆอย่างนะครับ ก็คือการ แอว แอวหนูเอิ้นหนูนะครับ แล้วก็ ใส่บ่วง ใส่บ่วงหยอดเข่านะครับพี่น้อง หาหยอดเข่า อ่า นะครับหาหยอดเข่าแล้วก็กลางคืนมากก็ไต่ไฟ เบิ่งน้ำกองเข่าเนาะอืม สวัสดีนะครับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็ มาเบิ่ง เนาะวิถีอีสานเนาะหาอยู่หากินนะครับ กองเข่าหนูนะครับ มากองเข่าหนูเนาะ อาจารย์บิ๊กเพิ่นพามากองเข่าหนู อ่าเขต เขตยโสเนาะ เขตยโสธรนะครับ จังหวัดยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว นะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ
มากกับคำเลย
ทางยโสทางคำเขื่อนแก้วไผว่างกะ แถวใกล้ๆนะครับก็มาเล่นกันได้เด้อมื้อแลงนะครับ เขตยโสคำเขื่อนแก้วข้างในเนาะแถวนี้ อ่ามาเล่นนำกันได้นะ มื้อแลงก็สิสอดแจ้งว่าซั่นอาจารย์บิ๊กว่า ใส่กันสอดแจ้งเลยแลงนะครับ
ตัวสิไว้ซื้อดอก
อืม จักสิเป็นจั่งใดเนาะเราก็มากองเบิ่งนะครับรอลุ้นไปนำกัน ว่ามื้อแลงมันสิ เป็นแบบใด อ่า ตอนนี้ก็ สิบแปด นาฬิกาเนาะ หกโมง หกโมงหกโมงเย็นนี่ บรรยากาศครับ โอ้ อีเกิ่งกับ ดาว นี่บรรยากาศได้การขนาดเลยนะครับ อากาศนิ่งๆลมอีเลยจักหน่อยนะครับนี่ อ่า เป็นไง อ่า ไปข้างหน้าอีกนะครับโอ้คือมีหมาเนาะบ้านนี้ ยังอยู่นำกันครับผมอยู่นำกันเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่า วิถีอีสานหาอยู่หากินยามมื้อแลงเนาะ ครับ สิเป็นแบบใดมื้อนี้ก็ อาจารย์บิ๊กก็พามาลุย ลุยแถว บ้าน ปักแฮด บ้านปักแฮดเขตยโสเนาะเขตคำเขื่อนแก้วนะครับ อ่าเพิ่นก็พามาหากองข้าว กดไลค์กดแชร์เข้าไปครับพี่น้องนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตาม สามพัน มีเสื้อแจกครับแชร์ออกไปแน่ นะครับ กดติดตามครบ สามพัน เดี๋ยวมีเสื้อแจกนะครับน้าบีสายลุย นะครับนี่ ก่อนเฮาสิกองเขาเฮาก็มาเบิ่งนะครับทิศที่ทางเนาะเบิ่งทางหนู นี่
มองหาที่กัน
นกอันนี้ไหมแบบหลายวะ อาด อืม เนาะ เอาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะนี่ อ่า
ต้องเรียนของให้ด้วย
เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับนี่ จานบิ๊กมาหากองเขาหนูเนาะแลงก็สิมาสั้นตอกมาแอวหนู เนาะเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด
สี่โมงเย็น
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ อ่าสอบถามตอบถามเล่นกันได้นะครับ มื้อนี้ก็ อาจารย์บิ๊กเพิ่นพามากองข้าวหนูเนาะ แถวยโส ยโสธร คำเขื่อนแก้วนะครับ ไปอยู่ใกล้กะ มาเล่นมาเบิ่งกันได้เด้อมื้อแลงนะครับ โอ้ยคือคักแท้วะท่านวะ น้ำเบิดอยู่บ่น่ะ อืม
บ่เขาบ่มีเขาบ่อื่น
ครับก็ อ้าวรถ